ครับคนให้ทั่วค่อยๆคนเบาๆไม่ต้องแรง ปลาจะเละ ถ้าลูกหลานคนที่ชอบปลาร้าลองทำดูง่ายและไว ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกับลุงจุนอีกแล้ววันนี้ลุงจุนจะมา ทำ ปลาร้าน้ำเปล่า ปลาร้าน้ำเปล่าว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวลุงจะแนะนำให้ดูปลาต้มปลาร้าน้ำเปล่า มีปลาดุก ปลาดุกหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ ปลาร้า ปลาร้าปลากระดี แล้วก็ส้มมะขามกระชายฝอย กระชายฝอยมีข่า ใบมะกรูด ตะไคร้นี่แหละครับแค่นี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปลาพันสุกดีแล้วก็จะใส่พริกลงไปทั้งเม็ดเลย ไม่ต้องตำ ครับอาลูกหลานก่อนที่จะทำ ก็ จะบอกว่ามีต้องใช้ข่าข่าอ่อนและข่าแก่ก็ได้ใส่ข่าให้มากหน่อยก็ดีแล้วก็มีข่าเอ่อตะไคร้ ตะไคร้แล้วก็มาหั่นมาหั่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะหั่นให้ดู ใบมะกรูดอันนี้ก็ฉีกใส่เลย ใส่เป็นใบๆนะฉีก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 เนี่ยข่าหั่นเป็นแว่นๆอย่างนี้ เหมือนอย่างที่เรา ต้มยำมาแหละ ทำเหมือนกันหั่นเหมือนกัน มันจะช่วยทำให้หอม ให้น้ำหอม ไปดับกลิ่นพวกคาวปลาได้เพราะปลานี่มันจะคาว เนี่ยตะไคร้ก็จะหั่นแบบนี้นะ เนี่ยหั่นเป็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 นแว่นๆอย่างนี้เลยเนี่ย เนี่ยหั่นไปอย่างนี้ได้เลยเหมือนอย่างที่เราจะไปต้มยำอ่ะ เนี่ยซอยอย่างนี้ไปเลย เอาลูกหลานตอนนี้ลุงจะเตรียมต้มน้ำปลาร้าน้ำใสแล้วเอาลูกหลานตามดูนะว่าจะทำไง เนี่ยน้ำเปล่าเนี่ยเอาน้ำเปล่าเทใส่ลงไปเลย น้ำเปล่าเทใส่ลงไปหนึ่งขันก่อนหนึ่งขันแล้วก็เปิดไฟ เปิดไฟ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยเนี่ยปลาร้าทั้งน้ำทั้งตัวเนี่ยใส่พร้อมกันไปเลย เนี่ยปลาร้านี้ครึ่งกิโล น้ำหนึ่งขันเนี่ย ถ้าใส่น้ำมากมันจะ น่าใส่น้ำมาก เนื้อปลาปลาร้ามันก็ใสจะไม่อร่อย ใส่ไปแล้วก็โคนดูให้ปลาร้าแตกไปแตกไป อ่ะตอนนี้ลุงก็ใส่น้ำปลาร้าไปแล้วก็เอาข่าตะไคร้ ส้มมะขาม กระชายนี่ใส่ตามไปเลย เนี่ยใส่ตามไปเลย เนี่ยใส่ไปประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวตอนหลังเราชิมถ้าไม่ไม่ ไม่เปรี้ยวไม่อะไรเราค่อยเพิ่ม อันนี้ตะไคร้ใส่ลงไป อันนี้มีข่ากับใบมะกรูดเนี่ยเทใส่ลงไปเลย อ่าแล้วเราก็ใส่ กระชายฝอย ที่หั่นลงไว้แล้วเนี่ยเตรียมใส่ลงไปเลย เนี่ยใส่ลงไปเลย เนี่ยใส่ลงไปเลยแล้วคนให้ทั่ว คนให้ทั่ว กระชายฝอยลงไปแล้วแล้วก็ปิดฝาพักไว้ให้น้ำเดือดแล้วหลังจากน้ำเดือดแล้วว่าลุงจะทำยังไงค่อยตามมาดูอีกทีหนึ่งอ่าตอนนี้มาดูกันก่อนว่าน้ำใช้ได้หรือยังโอโอเคเลยโอ้น้ำเดือดกำลังแรงเลยเราก็มาเริ่มใส่ปลากันเลย เนี่ยใส่ปลาลงไปเลย ใส่ปลาลงไปเลย เนี่ยใส่ลงไปเลย ปลาดุกหนึ่งกิโล เนี่ยใส่ลงไปเลย ลุงใช้ปลาดุกหนึ่งกิโล ปลาร้าลุงใช้ไปครึ่งโล เป็นปลาร้าปลากระดีมันจะหอม จะหอมแล้วกดเนื้อปลาให้จมลงไป เนี่ยแล้วก็ปิดฝาไว้พอน้ำเดือดแล้วก็มาปรุงรสเลย อ่ะเรามาดูซิว่าน้ำเดือดหรือยัง อ่าเดือดกำลังเลยโอเค เรามาเตรียมปรุงรสกันเลย เตรียมปรุงรสกัน เนี่ยลุงใส่น้ำตาลปี๊บลงไป แล้วก็ผงชูรส สองช้อน สองช้อนชูรส ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องไม่ต้องใส่ แล้วก็ พริกเนี่ยโรยลงไปเลยไม่ต้องไม่ต้องตำไม่ต้องตีทุบทั้งนั้นใส่ลงไปเลยเนี่ย โอเค แล้วก็คนให้ทั่ว ครับคนให้ทั่วค่อยๆคนเบาๆไม่ต้องแรง ปลาจะเละ ทีนี้ก็ลองชิมดู ชิมรสชาติดู โอ้ยได้เลยพอดีเลย อร่อยมากเลย ได้เลยได้เลย เดี๋ยวเราค่อยพร้อมตักเสิร์ฟได้เลย สูตรนี้ทำไม่ยากเลยทำง่ายๆเลยแต่อร่อย อร่อยจริงๆลูกหลาน ถ้าลูกหลานคนที่ชอบปลาร้าลองทำดูง่ายและไว ขอบคุณนะลูกหลานที่ติดตาม ชมลุงทำอาหาร แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องกินอร่อย กับลุงจุนขอบคุณครับ